ล้างบาป2 ปีนะแต่ขณะที่วันอาชูรอเนี่ย1 ปีนะในบางรายงานบอกว่าก่อนที่จะมี บัญญัติเดือนรอมฎอนถือศีลอดรอมฎอนก็มีการถือศีลอดอาชูรอมาก่อนนะ หลังจากนั้นก็มีการผ่อนปรนใครจะถือก็ได้ใครไม่ถือก็ไม่เป็นไรก็เป็นสุนนะห์นะให้ส่งเสริมให้กระทำนะครับ แต่ว่าอุลามะอธิบายว่าที่ วันอาชูรอนะลบล้างบาป1 ปีเพราะว่าเกี่ยวข้องกับนบีมูซาใช่ไหมเกี่ยวอัลลอฮ์ทรงให้นบีมูซารอดพ้นจากฟิรเอาน์เป็นเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ประทานแก่นบีมูซาในขณะที่วันอาราฟะห์เนี่ย นะเกี่ยวข้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยตรงนะ อย่างที่เราบอกว่าอัลลอฮ์ประทานอายะห์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราจีมอัลยะอุมอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนะนะณทุ่งอาราฟะห์ เป็นการที่ให้ศาสนา ครบสมบูรณ์นะไม่มี สิ่งใดมาเพิ่มเติมไม่มีสิ่งใหม่ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะเนี่ยมาความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าในมุมนี้นะว่าวันอาราฟะห์เนี่ยก็มีความพิเศษมากกว่านะเพราะว่า อัลลอฮ์ ยกโทษให้ลบล้างบาป2 ปีนะแต่ขณะที่วันอาชูรอเนี่ย1 ปีนะ